สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีการสมัครประกันอุบัติเหตุออนไลน์กันค่ะทุกคนกับตัว FWD นั่นเองค่ะโดยประกันอุบัติเหตุตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า Easy E-PA ค่ะทุกคนโดยประกันตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยพลอยไปอธิบายแล้วก็เล่าให้ฟังกันทั้งหมดเลยค่ะที่สำคัญนะคะพลอยก็จะไปบอกกันด้วยนะคะว่าวิธีการสมัครประกันตัวนี้เนี่ยจะต้องสมัครกันยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยค่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วเราก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครอยากสมัครประกันอุบัติเหตุกันนะพลอยนะคะจะมีการทิ้งลิงก์การสมัครไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะในตัว description นะเพื่อนๆนะคะกดที่ลิงก์ด้านล่างนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปโผล่สู่หน้าเดียวกันในหน้าการสมัครแล้วก็หน้าการดูรายละเอียดได้เลยค่ะทุกคนก็ไปดูกันได้เลยโอเคค่ะทุกคนถ้าเพื่อนๆนะคะกดที่ลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วเนอะเราจะมาโผล่สู่หน้าเดียวกันในหน้านี้เลยค่ะซึ่งหน้านี้นะคะก็เป็นประกันนะคะจากตัว FWD นั่นเองโดยเป็นประกันอุบัติเหตุออนไลน์นะคะที่มีชื่อว่า Easy E-PA นั่นเองค่ะทุกคนโดยประกันตัวนี้นะคะเขาบอกว่าใช้ชีวิตจัดเต็มค่ะความคุ้มครองก็ต้องมีแบบเต็มๆเช่นเดียวกันนะทุกอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นค่ะทุกคนมันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะคะการที่เรามีประกันอุบัติเหตุไว้เนี่ยก็ดีกว่านะคะดีกว่าที่เราเนี่ยจะต้องควักเงินจ่ายเองนั่นเองค่ะทุกคนโดย FWD Easy E-PA ตัวนี้นะคะเหมาะกับใครบ้างเรามาฟังกันค่ะทุกคนสำหรับตัวประกันอุบัติเหตุ Easy E-PA นะคะมันทำให้เรานะคะสามารถเต็มที่ได้กับทุกกิจกรรมค่ะทุกคนไม่ว่าเราจะเป็นสายเล่นกีฬานะคะกิจกรรมอินเทนต่างๆนะคะก็สามารถให้เราเข้าร่วมได้โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องกังวลค่ะทุกคนหรือว่าใครนะคะเป็นนักเดินทางที่เดินทางบ่อยนะคะรู้ว่าตัวเองจะต้องเสี่ยงมากๆเนี่ยการมีประกันอุบัติเหตุไว้เนี่ยก็อุ่นใจมากกว่าค่ะทุกคนที่สำคัญนะคะการมีประกันอุบัติเหตุเนี่ยมันจะช่วยให้เรานะคะสามารถโชว์บัตรประกันให้กับโรงพยาบาลได้แทนที่เราเนี่ยจะต้องควักเงินจ่ายเองนั่นเองค่ะทุกคนโดยตัวนี้นะคะเขาครอบคลุมนะคะทั่วโลกเลยนะคะทุกคนพร้อมรับมือทุกอุบัติเหตุนะคะทั้งในประเทศของเรานะคะแล้วก็ในต่างประเทศค่ะสมัครง่ายผ่านออนไลน์แล้วก็คุ้มครองทันทีค่ะทุกคนที่สำคัญนะคะสำหรับใครที่เป็นสายกีฬาเนี่ยบอกเลยนะคะว่าประกันตัวนี้เนี่ยครอบคลุมมากๆนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยครอบคลุมครบครันนะคะกีฬาเกือบจะทุกชนิดเลยนะคะเพื่อนๆที่สำคัญเนี่ยเรายังมั่นใจได้ด้วยนะคะกับบริการลูกค้าค่ะหลังสมัครประกันแล้วนะคะโดยเราเนี่ยสามารถติดต่อนะคะโทร 1351 เนี่ยเพื่อพูดคุยกับพนักงานได้เลยบอกเลยนะคะว่าทำประกันตัวเดียวเนี่ยอุ่นใจสุดๆเลยค่ะทุกคนโดยตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นสายเดินทางบ่อยที่มีความเสี่ยงเนี่ยราคานะคะทุกคนอยู่เพียงแค่300 บาทต่อปีเท่านั้นเองนะคะราคาประกันถือว่าดีมากๆเลยโดยความคุ้มครองตัวนี้นะคะทุกคนเขาบอกว่าระยะความคุ้มครองเนี่ยอยู่ที่1 ปีนะคะทุกคนนะที่สำคัญเนี่ยถ้าเราเกิดเสียชีวิตนะคะหรือเสียอวัยวะนะคะจากการที่เราเนี่ยเกิดอุบัติเหตุทั่วไปนะคะก็จะได้รับความคุ้มครองเนี่ยอยู่ที่ 150,000 บาทนั่นเองหรือว่าถ้าเกิดนะคะจากการโดยสารรถจักรยานยนต์นะคะก็จะได้อยู่ที่ 150,000 บาทนะคะที่สำคัญเนี่ยยังคุ้มครองไปถึงนะคะทุกพลภาพนะคะถาวรสิ้นเชิงจากการถูกฆาตกรรมนะคะหรือการทำร้ายร่างกายเนี่ยตัวนี้จะได้อยู่ที่ 300,000 บาทเลยค่ะที่สำคัญนะคะยังมีเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุสาธารณะด้วยนะตัวนี้ก็ได้ 300,000 บาทเช่นเดียวกันค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีเกี่ยวกับเรื่องของสายตาด้วยนะคะถ้าสูญเสียอวัยวะนะคะแล้วก็สายตาหนึ่งข้างนะคะจากอุบัติเหตุทั่วไป นะคะหรือว่าการขับขี่เนี่ยตัวนี้เนี่ยจะได้รับความคุ้มครองอยู่ที่ 90,000 บาทนะคะทุกคนนะแล้วก็ตัวสุดท้ายเลยถ้าสูญเสียอวัยวะสายตาหนึ่งข้างนะคะจากการถูกทำร้ายร่างกายหรืออุบัติเหตุเนี่ยก็จะได้รับความคุ้มครองอยู่ที่ 180,000 บาทค่ะทุกคนซึ่งบอกเลยนะคะว่าเขาค่อนข้างคุ้มครองได้หลากหลายนะคะทุกคนนะทีนี้นะคะถ้าเรารู้แล้วนะว่าเขาเนี่ยมีความคุ้มครองอะไรบ้างนะคะเรามาดูรายละเอียดแผนประกันกันดีกว่าค่ะทุกคนโดยรายละเอียดตัวแผนประกันตัวนี้นะคะเขาบอกว่าคุ้มครองอุบัติเหตุทั่วโลกเลยนะคะเพื่อนๆอยู่ที่1ปีค่ะโดยบริการความช่วยเหลือพิเศษนะคะเป็นระบบแบบ SOS นะเข้าโรงพยาบาลนะคะเครือข่ายเนี่ยไม่ต้องสำรองจ่ายเลยค่ะเพื่อนๆเพียงแค่แสดงบัตรตัว FWD นะคะก็สามารถใช้ได้แล้วนะคะทุกคนนะที่สำคัญค่ะเคลมง่ายนะคะทราบผลเร็วค่ะเคลมสะดวกนะคะผ่านตัว LINE ของเขานั่นเองนะคะก็คือจะเป็น @FWD Thailand นะคะทุกคนนะที่สำคัญค่ะสำหรับคนที่สามารถทำประกันได้นะคะก็คืออายุนะคะอยู่ระหว่าง 20 นะคะถึง 60 ปีค่ะทุกคนแล้วก็สมัครง่ายภายใน 5 นาทีค่ะเลือกจ่ายได้นะคะทั้งเป็นแบบรายปีนะคะแล้วก็รายเดือนบอกเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยสะดวกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆทีนี้นะคะถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะเพื่อนๆก็คงรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากสมัครแล้วนะคะก็ให้เรานะคะเพื่อนอ่านมาสุดนะคะเขาก็จะมีให้เราเนี่ยกดคำว่าซื้อออนไลน์ค่ะเพื่อนๆก็กดคำว่าซื้อออนไลน์ไปได้เลยทีนี้นะคะเขาก็จะกลับมาที่ตรงหน้านี้โน้ตเป็นหน้าตัวที่เขาบอกว่า300 บาทต่อปีนะคะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดที่คำว่าคุณเลือกแผนนี้ไปได้เลยนะคะเราก็กดตัวถูกตัวนี้เลยทีนี้ค่ะทุกคนเขานะคะก็จะให้เราเนี่ยตอบเป็นข้อมูลสุขภาพของเราเล็กๆน้อยๆค่ะเพื่อนๆก็จะถามนิดนึงนะคะว่าเราเคยเป็นโรคอะไรมาหรือเปล่านะคะทุกคนนะเราก็ตอบไปนะคะแล้วก็กดคำว่าต่อไปนั่นเองค่ะทีนี้นะคะเขาก็จะขอเป็นข้อมูลนะคะของผู้เอาประกันภัยและก็คือตัวเรานะคะทุกคนก็ให้เราเนี่ยใส่เป็นคำนำหน้าชื่อนะคะชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะอาชีพของเราลักษณะงานของเรานะคะข้อมูลการติดต่อค่ะก็จะมีเป็นพวกอีเมลนะคะยืนยันอีเมลของเราแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ไปค่ะแล้วก็จะเป็นขั้นตอนการยืนยันตัวตนนะคะตัวนี้เนี่ยก็จะให้เราเนี่ยใส่เป็นเลขบัตรประชาชนเลขหลังบัตรนะคะแล้วก็เอาวันหมดอายุบัตรค่ะเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยใส่ข้อมูลไปได้เลยทีนี้นะคะเขาก็จะมีข้อความยินยอมถ้อยแถลงค่ะเพื่อนๆตัวนี้ก็ให้เราเนี่ยติ๊กถูกไปนะคะหลังจากนั้นเนี่ยพอเราใส่ข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆกดคำว่าต่อไปได้เลยค่ะพอเรากดต่อไปแล้วนะคะเพื่อนๆในหน้าถัดไปนะคะเขาก็จะให้เราเนี่ยตรวจสอบข้อมูลว่าข้อมูลที่เราได้ให้ไปเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะคะถ้าข้อมูลที่เราให้ไปถูกต้องแล้วนะคะเราเนี่ยก็สามารถทำการชำระเงินได้เลยค่ะซึ่งช่องทางการชำระเงินนะคะก็หลากหลายนะคะทุกคนก็มีทั้งการสแกน QR code นะคะเพื่อนๆหรือว่าจะเป็นการจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะคะบัตรเดบิตนะคะเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถกดชำระเงินได้เลยค่ะพอเรากดชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนตัวใบเสร็จหรือว่าอะไรต่างๆนะคะก็จะถูกส่งเข้าอีเมลของเราค่ะเท่านี้นะคะเพื่อนๆเราเนี่ยก็จะสามารถมีประกันอุบัติเหตุได้แล้วนะคะกับ FWD ค่ะทุกคนซึ่งสามารถใช้ได้ทั่วโลกเลยนะคะทุกคนนะบอกเลยว่าตัวเดียวเนี่ยคุ้มมากๆนะคะที่สำคัญเนี่ยราคาดีมากเพียงแค่300 บาทเท่านั้นเองนะครับทุกคนก็วันนี้นะคะพลอยก็เอาตัวประกัน ดีๆนะคะ กับประกันอุบัติเหตุของ FWD มาฝากกันนะคะสำหรับใครที่อยากสมัครตามกันนะคะก็สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะพลอยมีการวางไว้ให้นะคะในตัว description เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆก็กดที่ลิงก์ด้านล่างนะคะแล้วก็ทำการชำระเงินตามที่พลอยบอกเท่านี้นะคะ เราก็จะมีประกันอุบัติเหตุให้เราอุ่นใจนะคะ ไม่ว่าเราจะไปท่องเที่ยวนะคะ เล่นกีฬาอะไรต่างๆเนี่ยก็ครอบคลุมทั้งหมดเลยนั่นเองค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ฝากประกันดีๆกันเอาไว้เท่านี้นะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย